สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกอรชมชาติค่ะ ชื่อเล่นเมย์ จบระดับชั้นปริญญาตรีที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ สำหรับแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนของเมย์นะคะ คือการที่เรามีจุดหมายค่ะ เรามีเป้าหมายว่าเราต้องการทำอะไร และทำไปทำไม และทำเพื่อใครค่ะ ส่วนวิธีการแบ่งเงินนะคะ ในค่าใช้จ่ายของแต่ละเดือนที่เราจะได้มา จะแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คือค่าใช้จ่ายประจำเดือน และค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินใช้ และค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินเก็บค่ะ เมย์จะมีวิธีการเก็บเงินก่อนที่จะใช้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประวัติวรรณขาว นักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพรุ่นที่ 2 ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า โปรแกรมวิศวกรรมไฟฟ้าครับ เทคนิคในการเรียนออนไลน์ของผมนะครับคือการจดโน้ตและการบันทึกนะครับ สรุปใจความสำคัญที่ได้เรียนในแต่ละวิชาของแต่ละวันไว้ เพื่อที่จะไว้ทบทวนครับ และวิธีรักษาระดับผลการเรียนของผมไม่ให้ตกนะครับ ก็คือการทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะครับจะทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้นะครับ และก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ที่ได้ให้โอกาสในการศึกษาต่อกับผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะศศิวิมลม่วงมี นักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพรุ่นที่ 1 ศึกษาในระดับชั้นปริญญาโท มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ สาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการ สำหรับแรงบันดาลใจในการเรียนเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายตามความฝันนะคะ โดยส่วนตัวจะนึกถึงความลำบากของครอบครัว ความลำบากของตนเอง รวมไปถึงโอกาสดีๆ ที่ได้รับในการเป็นนักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพ จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กำลังใจจากครอบครัว เพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวขับเคลื่อนให้ตั้งใจในการเรียน ไม่ย่อท้อในการเรียน สำหรับทุกคนนะคะที่มีความฝันอยากศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโท สิ่งสำคัญเลยก็คือการเตรียมตัวในการสอบเข้า การสอบสัมภาษณ์ ซึ่งแต่ละสาขาจะมีเกณฑ์ประเมินที่ต่างกัน รวมไปถึงการอ่านบทความทางวิชาการ ซึ่งเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ของเรานำไปสู่การเขียนโครงร่างวิทยานิพนธ์และวิทยานิพนธ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศักดาเทพแสงแก้ว นักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพรุ่นที่ 1 ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กำลังครับ เทคนิคในการเรียนยังไงให้ได้ 3.0 ขึ้นไป โดยส่วนตัวผมก็จะอ่านหนังสือเพื่อดูเนื้อหาก่อนล่วงหน้า แล้วก็เมื่อเรียนเสร็จก็จะทำการทบทวนในเนื้อหา เพื่อสรุปประเด็นต่างๆในส่วนของการจัดการเรียนและก็การวางแผนการใช้ชีวิตนะครับ ส่วนตัวผมก็จะวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า เพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน การทำงาน และก็เรื่องส่วนตัว และสิ่งที่สำคัญก็จะจัดลำดับความสำคัญ ในสิ่งที่จะทำก่อนเสมอ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิศักดิ์เรืองจันทึกนะครับ ทุนพระกนิษฐาสมาชีพรุ่นที่1นะครับ กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ ใช้จ่าย และวางแผนการใช้เงินนะครับ 1จะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน 2จะเป็นค่า อาหารหรือค่าที่พักนะครับ ในการรวบรวมข้อมูล 1 ผมจะทำเป็นตาราง Excel ใช้จ่ายรายเดือน รายวัน สามารถรู้ถึงค่าใช้จ่ายรายรับ หรือออมในแต่ละเดือนนะครับ ใน 1 ปีผมจะประมวลการรายรับรายจ่าย 1 ครั้ง ในปีถัดไปผมสามารถนำไปจ่ายค่าเทอมในเทอมนั้นได้ และสามารถนำไปทำงานเกี่ยวกับงานวิจัย หรือเป็นทุนเสริมสำหรับ การใช้จ่ายในการเรียนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตรีนายวงศ์สุวรรณนะครับ เป็นนักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพรุ่นที่ 1 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับปริญญาตรีปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิศวกรรมแม่พิมพ์และเครื่องมือครับ การเรียนในอนาคตนะครับ ผมก็วางแผนที่จะเรียนต่อปริญญาโทให้จบเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนการวางแผนการใช้จ่ายทุนนะครับ ผมก็แบ่งออกด้วยกันเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือใช้จ่ายในค่าหอพัก ส่วนที่ 2 คือใช้จ่ายในด้านชีวิตประจำวัน และส่วนที่ 3 คือเอาไปช่วยผู้ปกครองนะครับ ส่วนการศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็แบ่งออกด้วยกันเป็น 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือฝึกการอ่านและฝึกการฟัง ฝึกการอ่านผมก็เลือกจากนิยายที่ชอบนะครับ เป็นอ่านนิยายภาษาอังกฤษ ส่วนการฟังผมก็เลือกดูหนังที่ชอบนะครับ เราจะได้มีความตั้งใจในการศึกษามากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริษาชัยกุล นักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพรุ่นที่ 2 กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่ 2 สถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ 2 วิทยาลัยเทคนิคตรัง กำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพนะคะ เป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตค่ะ จากท้องฟ้าที่อาจจะมีมืดมนบ้างเป็นบางวันนะคะ แต่วันหนึ่งมีแสงสว่างดวงใหม่เข้ามาเติมเต็มค่ะ เหมือนเข้ามาเปิดโอกาสให้นักศึกษาอย่างพวกเรามีความหวังในการศึกษาต่อค่ะ อยากให้น้องๆประพฤติตัวอยู่ในดี ปฏิบัติตัวดี แล้วก็มีโอกาสอะไรที่เข้ามาในชีวิตให้เราสามารถแสดงความสามารถได้ อยากให้น้องๆคว้าไว้ค่ะ แล้ววันหนึ่งความสามารถของเราจะผลักดันตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราภูมิใจในตัวเองค่ะ